สวัสดีนะครับผม อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูหน่อยนะครับ อาการรถนะครับ คือพัดลมหมุนไม่ได้ ไม่รู้พัดลมติดหรือเปล่านะครับ ความหนืด ตับบน
พันบนป่ะ
เห็นไหม แกะแกะแกะมาดูใหม่ดิลูกปืน
ถ้าลูกปืนแตกอีกมั้ง
แตกกินลูกปืนยังไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูใหม่นะครับไอ้นี่ลูกปืนเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ติดไปแกะ เออแปลก
มันมันดังแก๊กๆกันติดเลย
อ๋อมันมันมันเพิ่งเป็นตอนที่ว่าจะหมุนใหม่นี่
อืม
<laughs> อีตอนใช้งานไม่เป็นไรเอาเป็นตอนดับแล้วจะติดไหวเนี่ยอ่ะถือว่ายังโชคดีแล้วเนี่ย
อืม อ่า อืม
<laughs> เดี๋ยวว่าน้ำเอ้น้ำแห้งแล้วงานเข้าเลย
ดับแล้วก็จะมาติดเมื่อเช้าเนี่ยสอง ว่าติดวันก็คืน
อ่า โอเคเดี๋ยวก็ถอดดูนะครับ
แล้วหมุนเอ๊ะมันดังแก๊ก
คือ ถ้าเกิดว่าใครเจออาการแบบนี้นะครับคือหมุนหนืดหมุนหนักนะครับอย่างอย่างสมมติว่าเครื่องใช้งานอยู่ดีๆแต่ว่า ลุงลุงลุงเช้ามาติดใหม่แล้วหมุนไม่ได้นะประมาณนี้ ให้สังเกตพัดลมก่อนนะครับอันดับแรกก็คือมาลองหมุนดูเนี่ยนะครับเนี่ยลองโยกดูนะครับมันไปแต่สายพานนะครับ พัดลมมันไม่หมุนนี่นะครับ มาไปลองดูใหม่ <coughs> เปิดเปิดตรงนี้ด้วยก็ได้
วันนั้นติดไว้แล้วก็ดับ
อ่าเบอร์สิบสาม
แล้วก็ไป
เบอร์สิบ
ว่าเราจะมาติดน้ำแห้งเริ่มแห้งแล้วจะติดปุ๋ยจะหว่านปุ๋ย
อ่า
เช้าอ้าว
เห็นไหม อ่ะไปลองดูนะครับ อืม เอาขาน้ำก่อนวะ เอาเบอร์อะไรนะ บล็อกแล้วก็มีมา เอาน็อตออกมาเอาน็อตมาเลย
ปืนมันแตกก็ หมุนดี
คิดไว้นั่นแตก กับไม่แตกเออ คิดว่าเป็นตัวล่างมันดังแกลกแกลกอยู่กันนึกนึกว่าเอ๊ะตัวล่างก็มา แต่ไม่ใช่
เห็นไหมข้างในวันนั้นขัดยังไงได้ถอดถังป่ะ หรือไม่ถอดอะ เออสิบสี่สิบสอง มีมั้ยป่ะ ก็นะวางอยู่นะ ปากตายนะ หัวครีมอะ อยู่ที่ครีมปากแหลมอะ
สอง
อ่ามันจะถอดยากหน่อยนะครับคูต้านะครับเพราะว่ามันมันไม่มีรูเหมือนยันม่านะครับโมเล่นะครับ ก็เอาตัวที ไขไม่ได้นะครับต้องใช้ปากตายนะครับ หรือกุญแจแหวนนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันใหม่ เอาได้ไหม น้ำอะไรวะ เอาน้ำมาน้ำ แตก
มันเปลี่ยน
เออผมเปลี่ยนไป
เป็นวิธีเดียวเลย
เออ เอาเอาอะไรมาขัดใบพัดลมแล้วขัดได้ไหม ดำเหล็กอะ มา ผมสันนิษฐานไว้นะครับว่า น่าจะ ไอ ไม่ใช่ไม่ใช่ขัดข้างนี้เลย มันขัดข้างนี้เลย นี่ขัดฝั่งนี้ขานี้ จับงี้อ่า นี่แล้วมันจะไปอย่างนี้เอาโค้นๆหน่อยโค้นๆหน่อยเดี๋ยวใบแตก ลงโค้นๆหน่อยเอามาใกล้ๆตรงเนี้ย จับไว้แค่นี้แหละ เห็นไหม ก็ตอนขันก็ระวังใบนะครับ ใบลมอาจจะแตกได้แต่ว่าผมปกติจะใช้บล็อกยิงนะครับไม่ต้องอะไรขัดนะครับ อ่ะดึงออกมามาดูดิ เป็นเพาะ ดึงออกมา เอาออกดิ เอาพัดลมออกตอกตอกเลย ลูกปืนไม่ต้องออก ค่อยๆตอกระวังเกลียวระวังเกลียวระวังเกลียว อ่ะดึงออกมา ดูดิ เอาพัดลมมาดูดิ นี่นะ เป็นเหล็กแตก นี่นะเป็นที่สันนิษฐานไว้ไม่พาไม่มีผิดเลยนะครับ
ลูกปืนก็ดี
วันนี้ไม่เหล็กมันแตกนะ
เอาออกนะ
ออกสิออกก็ขัดนี่
พอเราไม่ได้ใช้อะไรแล้วมันเล็กแค่นั้นนะลงออกไปเลย
อืม นั่นแหละ
ยังใช้ได้เหรอ
ได้
ได้
เราไม่ได้ใช้ไฟอะไรอะ
อืมไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยมันเอาแต่เดี๋ยวมากดอะไรมันหลุดออกไปนะ
เนี่ย จะเอาทุ่นตัวนี้ออกดีไหม
ออกได้ก็ดีออกทิ้งไปเลยเอ้ยเออเออก่อนมันออกได้เนี่ย
ก่อนออกก็ได้นี่มันออกยากก็ปล่อยมัน
อ่ะ ก็สรุปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไม่ใช้แล้วนะครับไอ้ ทุ่นเพราะว่า มันก็หาย มัน <laughs> ก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนี่ลอยละลายอยู่เนี่ย
ไม่ลงไปแล้วเลยก่อน จระบี
ดีอันนู้นอันนู้นนี่ได้
เพราะว่ามันอันตรายนะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่า มันคามีเศษเหล็กแบบนี้อยู่นะครับ ก็แนะนำให้เอา ออกไปเลยนะครับทุ่นนะครับ มีสกุไลแบนนะป่ะ ไอ้สกุไลขัดเนี่ย อ่ะในขออนุญาตถอดแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนลอกนะครับเนี่ยลอกพัดลมนะครับอุ้ย ลอกพัดลมมันก็ดังนะครับ ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับอะไรที่เกี่ยวกับพัดลมพัดลมอันตรายนะครับเวลาเราติดเราทิ้งนะครับ เนี่ยนะครับ อืม โอเคผมมีมานะครับเดี๋ยวเอาของใหม่มาเปลี่ยนนะครับ อ่ะนะครับ ก็นี้เป็นอ่าลอกพัดลมนะครับนี่ของแท้นะครับลอกพัดลม เพราะเคยซื้อของเทียมมาใช้แล้วมันมันไม่ทนนะครับลูกปืนมันชอบแตกนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาแกะดูกัน อ่ะนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะตอนนี้งัดออกมาแล้วนะครับ ถ่ายทิ้งไปเลย เนี่ย อืม วางดิวางบนหน่อยขี้ดิน มีตัวล็อกอยู่ นี่งัดตรงนี้งัดตรงนี้ อืมหลุดแล้ว อ่ะ
ผ่าลองไหม
มานี่มาวันบนนี่มาทำบนหน่อย สะอาดหน่อย
อาราบิ
อยู่กับดินเลย
อาราบิหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ลูกปืนตรงนี้ไม่ต้องอัดเพราะว่ามันมีฝายางอยู่ มันมีในอยู่แล้ว อ่ะดูดิความคล่อง อ่ะเงียบกิ๊บ นี่นะครับ อ้าวไปใส่เหมือนเดิมแต่นี้ใส่ไปก่อนมั้ง รถเข้าไปเลย ตรงไหนวะเนี่ยถูกปะเนี่ย
ไม่ใช่นี่น็อตพาน
เอาลงไปล่างก่อน
น็อตพานพัดลม เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนมา
เอานะครับตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยรถเดิน <laughs> อ่านี่เงียบกิ๊บนะครับ หมุนลื่นเลยนะครับ เอา เอาให้ได้ห้าหกวันนะเนาะ <laughs> โอ้โหรอบต่อรอบเลยอะติดเตี้ย <laughs>
เป็นต้นทุนมันผุนะมันถึงมาโดน
อืม มันละลาย เหมือน เหมือนสายมันลงโครง
รถมันหนัก
อืม นั่นแหละเบอร์สิบนะ เหลือสิบสองตัว
มารอนานแล้วไงลุงอ่ะ
นะห้าโมงกว่า
ก็หิวข้าวแล้ว
เฮ้ยหิว วิทน้ำปุ๋ยจังหวัดปุ๋ย
หวานได้แล้วละปุ๋ยอะนะ
อืม
อาจจะจังหนาวนิดๆไม่เป็นไร
แต่ยังไม่ถึงเดือนนะ ยี่ห้ายี่หกวันไม่ถูก
หวานแล้วฟังล่วงอย่างเงี้ยนะ
สามเคยหวานสาม
อ่าเคยต้องตกสาม
อืมสองก็ไม่ได้
สองล่วงแล้วก็ไม่มั่นใจ
อืม สามลงแน่นอน
นะเอากุญแจนี่เลย แจเลื่อน
สามลงแน่นอน
ใส่ข้าวนักไง
สี่เก้า
อ๋อสี่เก้า มีข้าวห่างไหมล่ะ
โอ้เยอะแยะเลยมันทำไมหาย
โอ้โห อันตรายที่
อืม
นับวันก็จะมาก
มากเลย หารถดำก็ไม่ได้ ติดไปหมด
อ่ะโอเคเดี๋ยวลองติดเลย ดูสิ
ขอแค่ทานนะ
เป็นยังไง
อืมทำ
อ่าโถพัง ทิ้งไปเลยทุน
ไม่บอกมา
ไม่ใส่สายพานเลยเหรอ
เดี๋ยวต้องใช้หนัก
อ่ะ อ๋อ อ๋อปกติก็หมุนก่อนเงี้ยเหรอใส่สายพานที่หลัง
ฮะ อืม
โอ้โหขนาดเครื่องเป็ดอะไรก็หนักอยู่เนี่ย โน่นนิ่มจัดเลย เงียบกิ๊บ เอ้าไม่ได้เร่งไม่ได้เร่ง
อ๋อ เดี๋ยวเร่งไว้อืม
ขอตัดก่อน
อ่าเดี๋ยวดูนะครับ
ช่าง ช่างกำลังทำอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังจะ เดี๋ยวจองรับกำลังจะติด
เอา ไม่ติดอีก อ่านะครับผมต้องหมุนเองนะครับเพราะว่า หมุนไม่ได้รอบนะครับ เหยียบเก็บ อ่า
เงียบนะ
โอ้โห อ่ะอันนี้นาคมันนอนมากนะครับก็เลยไม่หนักเครื่องเท่าไหร่นะครับไปนาคหน้าหกนะครับ ก็ ใส่วินสามครึ่งนะครับ อ้าวยางหลุดหายไปไหนอ่ะ
ขาด
ขาดเหรอ
อืมไหนนะ ขาด รถออก
มันแถมมาก็ถัง <laughs> มันแถมมาก็ถัง ก็ว่างๆเดี๋ยวเข้าไปที่อู่อะ ยางเก่าๆเรือฝานั่นน่ะมี มาเปลี่ยนใหม่ อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าได้นะครับเงียบจะได้นะครับอ่าพัดลมเย็นดีก็ไออย่างทุ่นไฟเมื่อกี้นะครับทำไมจะเป็นก็ มาแตกหรืออะไรก็ถอดทิ้ง <laughs> เออ อ่ะโอเคนะครับภารกิจวันนี้ก็จบไปด้วยดีนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะทำอะไรจะแปลงแบบไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ